วันนี้พบกับผมในรายการ2ไกด์ป่วนชวนท่องโลกกับผมอีกแล้วไกด์เครื่องบินครับผมก็ต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่เราไม่ได้ออกไปเที่ยวกันนานเนอะแล้วก็ช่วงเนี้ยการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้ว แต่วันนี้ พอเราเที่ยวเยอะเราก็ต้องกินเยอะนะวันนี้ก็เลยมา1ร้านอาหารชื่อดังในถนนแถวๆพระราม3นะครับแล้วก็ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาข้างหน้าด้วยแหมนู่นเลยนะครับติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาต้องบอกก่อนเลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับนะถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยผมว่าน่าจะชิลเลยแหละบรรยากาศดี แต่เรื่องของบรรยากาศมันไม่ work เท่ากับในส่วนของอาหารที่มัน โคตร perfect ต้องบอกอย่างนี้นะฮะสำหรับคนที่ชอบซีฟู้ดสำหรับคนที่ชอบในส่วนของ <coughs> ซาซิมินะครับแล้วก็อาหารทะเลต่างๆ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดแน่นจัดเต็มนะครับนะวันนี้เนี่ยก็ถ้ารวมทุกอย่างเลยนะที่ผมมีวางบนโต๊ะเนี่ยจะอยู่ในเกรดของตัวพรีเมียมนะครับก็คือ999บวกนะครับนะก็รวม VAT รวม service charge นู่นนี่นั่นเสร็จก็อยู่ประมาณ 1,099 บาทนะครับต้องบอกก่อนว่าแต่ละอย่างสดมากนะฮะเริ่มจากอันนี้เลย ตรงหน้าเราหอยนางรมนะครับเป็นตัวก็ขนาดฝ่ามือเนี่ยนี่เห็นเลยนะครับนะให้เทียบกันให้ดูนะครับไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับถือว่ากำลังกินกำลังได้เลยเนาะ ก็วิธีการหอยนางรมเนี่ยก็คงได้รู้กันแล้วว่าทานกันแบบไหนแบบสไตล์ต่างประเทศนะครับแต่ที่นี่นะเขาก็จะมีในส่วนของที่เป็นไทยๆด้วยก็คือน้ำพริกเผาแล้วก็ พวกกระเทียมเจียวพวกนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้จะเป็นแบบไทยๆแต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะมีแค่มะนาวแล้วก็เกลือนะครับสามารถซดได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันต่ออันนี้ถือว่าเป็น signature เลยนะครับสำหรับที่นี่นั่นคือในส่วนของปูนิ่มนะครับปูนิ่มอันที่นี้เนี่ยนะครับจะมาเป็นจานๆนะครับสามารถแจ้งได้ว่า มันจะเป็นแบบในส่วนของแบบนี้เลยเห็นไหม เนื้อแน่นๆอย่างนี้นะครับเคี้ยวกรุบกรอบเลยอันนี้กินได้ทั้งจานเลยนะครับ เนาะต่อด้วยตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันไม่น้อยนั่นคือในส่วนของ ปูดองนะครับยำปูม้าดองยำปูดองขอโทษครับ ก็มีหัววางมาให้แล้วก็ปูนี่เห็นไหมดูก้ามปูนี่ครับนี่ทำมาให้แล้วแบบนี้เนาะ อ่ะว่ากันต่อกุ้งแม่น้ำครับอันนี้ก็สามารถแจ้งได้เลยว่าเป็นตัวตัวนะครับนะก็เอาแบบไหนตัวแบบไหนนะครับนะก็สั่งกี่ตัวนะครับมาเป็นมันเยิ้มๆอย่างนี้เลย แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ สิ่งนี้ครับ มันปู มันปูกับหอยเชลล์นะครับที่อยู่บนชีสนะแล้วก็เอาเตามาวางแบบนี้เลยนะต้องบอกก่อนว่า มัน perfect อะมัน perfect อะเพราะว่ามันปูเนี่ยถ้าเราไปกินตามร้านอาหารญี่ปุ่นปกติทั่วไปเนี่ยนะก็อยู่ประมาณฝาละ 100-200ได้แล้วเนาะนะครับแต่อันนี้เนี่ยเราสั่งได้ไม่อั้นเลยนะนี่เยิ้มๆเลยนะครับอันนี้โอ้ยังไม่ร้อนมากอันนี้ยังไม่ร้อนมาก นะครับนะเยิ้มๆเลยเห็นไหมครับ เนาะอันนี้ใครชอบมันปูเนี่ยผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับสำหรับที่นี่ มาชิมกันได้เลย มีอะไรอีกล่ะแล้วก็นี่เลยแน่นอนครับ ของขาดไม่ได้สำหรับ อย่างผมชอบมากคือซาซิมินะครับก็คือปลาดิบสดๆเลยที่แล่มานะมีทั้งปลาทูน่านะครับปลาซาบะดองนะครับหรือว่าจะเป็นปลาแซลมอนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าจะกี่ชิ้นจะเอาเชื้อน้อยได้แค่ไหนก็สามารถตักได้เลย สำหรับขาเมาขาดื่มนะครับแน่นอนครับนี่เลยนะ หมึกนึ่งมะนาวนะครับนี่แหนม นะครับหรือว่าจะเป็นผัดผักบุ้งนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ขี้เมานะครับขี้เมาทะเลหอยจ้อโอ้โหครบแน่นและที่สำคัญนะครับอันนี้เนี่ยก็เหมือนร้านทั่วไปก็คือจะมีในส่วนของ ส้มตำนะครับนี่ ส้มตำที่สามารถแจ้งได้นะครับเพราะว่าจะมีน้องๆคอยบริการว่าจะเอาเผ็ดไม่เผ็ดนะครับไม่ต้องมาลงตำเองนะที่อื่นต้องมานั่งตำเองให้เสียมือเปล่าๆที่นี่รอกินอย่างเดียวพอนะฮะนะก็ต้องบอกก่อนว่าสามารถแจ้งได้เผ็ดไม่เผ็ดเอาใส่อะไรตำนู่นตำนี่มีหมดเลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของราคานะครับจะแบ่งเป็น2เกรดนะครับจะมีเกรดหนึ่งก็คือในส่วนของ699นะครับนะแล้วก็อีก1เกรดแบบของผมเลยนั่นก็คือ999นะครับไม่รวม service charge ไม่รวม VAT นะครับแต่ว่า มีทั้งเครื่องดื่มนะครับที่เป็นno แอลกอฮอล์ทั้งหมดสามารถดื่มได้เลยทั้งน้ำเปล่าน้ำนู่นนี่นั่นรวมถึงน้ำอัดลมต่างๆนะครับนะก็จะมีให้ด้วยนะครับในส่วนของน้ำอัดลมก็ใครจะกินน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มน้ำอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มีให้บริการด้วยเนาะ ว่ากันเท่านี้แล้วกันเพราะเนื่องจากว่าหิวแล้วขี้เกียจคุยเยอะเนาะไว้ว่ากันแล้วกัน ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ2ไกด์ป่วนชวนท่องโลกด้วยเดี๋ยวเราจะได้ไปดูที่อื่นกันนะ